mombie
คุณสภาบอกว่าอาจารย์ถ้ามีลูกอายุ 4 ขวบ 10 เดือนนะเป็นภูมิแพ้ไรฝุ่นมา 1 ปีละอยากทราบว่าต้องทำอย่างไรบ้างน้องเป็นผื่นคันๆตามศีรษะที่ข้อพับแขนขาเกาหนักมากเลยโดยเฉพาะก่อนนอนฮะแม่ซื้อผ้ากันไรฝุ่นมีเครื่องฟอกอากาศและยาแก้แพ้ก็กินทุกวันน้องยังมีอาการคันตลอดเลยแม่ต้องทำอะไรเพิ่มบ้างไหมคะ
กำลัง
งดอาหารพวกที่น่าจะทำให้ลูกแพ้แล้วก็ยังไม่ หายขอคำแนะนำเพิ่มเติม
เนื่องจากว่าคิดว่าคุณแม่ไปตรวจทำ skin prick test นะคะที่ว่าจิ้มที่ผิวหนังแล้วก็ดู
ครับ ครับ
ปฏิกิริยาว่ามีการตอบสนองของร่างกายเนี่ยนะคะต่อปัจจัยกระตุ้นทำให้เกิดภูมิแพ้หรือไม่
ครับ ครับ
คิดว่าน่าจะเจอว่าแพ้ไรฝุ่นนะคะ
อืมครับ
ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ตอนที่เราคุยกันเราบอกว่าไรฝุ่นมันอยู่ได้หลายที่ชวนคุณแม่เล่นเกมเลยค่ะที่บ้านลองเช็คซิว่าตรงไหนบ้างที่จะมีไรฝุ่นอยู่ได้บ้างตรงชั้นหนังสือไหมบนโซฟาไหมโซฟานี่เป็นแหล่งที่ดีที่หนึ่งนะคะเพราะว่าเรากลับไปเนี่ยเราก็กระโดด
ครับ ครับ อืม ครับ อยู่ตรงนั้นกันเลยกลับมาจากข้างนอกปั๊บครับ
ไปอยู่หน้า กระโดดอยู่ไปนอนอยู่หน้าทีวีนะคะแล้วก็
ครับ
กินนอนเพราะฉะนั้นยิ่งมีมันคะ อาหารเราก็ไปเป็นอาหารให้กับไรฝุ่นได้ด้วยเหมือนกันนะคะก็เป็นเศษผงนะคะก็มีอะไรตรงไหนได้อีกที่จะทำให้เกิดเป็นที่อยู่ของไรฝุ่นตุ๊กตามีไหม
ครับ สิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่ในบ้านพยายามอะไรที่ไม่จำเป็นและมีโอกาสที่จะให้ไรฝุ่นไปอยู่
ในบ้าน ไม่จำเป็น ค่ะ
เอาออก
ค่ะมีสัตว์เลี้ยงไหมคะที่บ้านมีสัตว์เลี้ยงไหมนะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ
สุนัขหรือแมวเนี่ยก็ขนสัตว์เนี่ยนะคะก็เป็นตัวเป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งเป็นปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ก็ถ้าหากว่ามีสัตว์เลี้ยงแล้วก็เขาอยู่กับไม่ยอมแล้วเอาออกไม่ได้นะคะต้องอาบน้ำนะคะต้องอาบน้ำนะคะแมวก็อาบน้ำได้แล้วเราก็จะสัมผัสได้ง่ายนะคะทีนี้เนี่ยในอันแรกก็คือเมื่อกี้คือในเรื่องของตัวการสำรวจนะคะสำรวจสิ่งแวดล้อมนะคะอันที่2คือการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะอันที่3คือดูประเมินความรุนแรงก็ถ้าหากว่าเป็นแล้วมีความรู้สึกว่ารุนแรงมากยาที่ใช้ไม่ได้ผล
อืม ครับ อืม อืม ครับ ครับ ครับ
อาจจะต้องคุยปรึกษากับคุณหมอเพิ่มเติมเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าน้องอายุมากขึ้นมันจะมีการรักษาโดยการใช้วัคซีนนะคะใช้เป็นตัว immunotherapy พวกนี้ก็มักจะใช้ในเป็นเด็กที่โตมากขึ้นหรือในวัยรุ่นพวกนั้นก็ช่วยได้แต่ถ้าเป็นในเด็กเล็กๆนะคะในเด็กซึ่งในยังอายุยังไม่ได้มากนะคะอันนี้เนี่ยตอบโดยประสบการณ์ส่วนตัวนะคะการออกกำลังกาย
อ๋อ ครับ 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 อาช่วย
คือทำให้ตัว immune เราดีขึ้นนะคะตัวให้
สร้าง immune ดีขึ้นครับ
immune เราดีขึ้น
ครับ
แล้วก็บางคนบอกแพ้เหงื่อตัวเองนะคะออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกนะคะก็ต้องบอกว่าเราใช้วิธีอย่างอื่นพอบางทีออกกำลังกายเหงื่อออกแล้วคันเอาผ้าเย็นๆมาเช็ดแล้วก็ออกต่อคือพยายามที่ทำให้สม่ำเสมอพอสักพักหนึ่งร่างกายจะเกิดความมีความคงทน
อื
มีความคงทนมีความคงทนต่อเหงื่อหรือว่าตัวร่างตัว
ม ลมภูมิของเราเหงื่อของเราครับครับ
ต่อภูมิของเรานะคะอีกอันนึงนะคะเมื่อกี้ที่บอกว่าโรคภูมิแพ้เนี่ยนะคะจะเป็นมากตอนที่อากาศเย็น
ครับ
ใช่ไหมคะพอในการที่เราออกกำลังกายเนี่ยนะคะ
มันร้อน
จะทำให้เราอุ่นตัวเราอุ่นนะคะอันนี้ก็จะดีขึ้นนะคะ
ครับอุ่นตัวอุ่นครับ ครับ
โดยเฉพาะตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยหรือว่าบางทีเรานอนอยู่เนี่ย
ครับ
แล้วเราเข้าไปที่ห้องน้ำทันทีการเปลี่ยนอุณหภูมิเพียงแค่จากที่นอนไปห้องน้ำซึ่งเย็นและชื้นก็จะทำให้เกิดอาการได้เพราะฉะนั้นตื่นขึ้นมาเสร็จนะคะออกกำลังกายบนเตียงเลยค่ะ
อืม
นะคะทำให้ยืดเหยียดหรือว่าขยับสักประมาณ20นาทีบางคน 30นาทีได้นะคะ
ครับ
จะดีต่อโรคของภูมิแพ้ด้วยนะคะอันนี้พูดโดยประสบการณ์ส่วนตัวเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะตัวดิฉันเองแล้วก็เป็นโรคภูมิแพ้ค่อน
อืม ได้เป็นภูมิแพ้ด้วยโอ้เยอะไหมครับอาจารย์
ข้างเยอะมากนะคะมันจะไม่ได้ดีขึ้นทันทีนะคะแต่ว่าจะมีความรู้สึกมันเห็นความต่าง
มันค่อยๆปรับสมดุลร่างกายขึ้นไปครับอาจารย์
ค่ะ ใช้คำศัพท์สวยมากเลยค่ะปรับสมดุลร่างกายค่ะปรับสมดุลร่างกายค่ะ
สมดุลร่างกาย ครับ
ค่ะ